สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Face Channel นะครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับผมในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น map นะฮะที่มีชื่อว่า Don't Press the Button ก็คือห้ามกดปุ่มนั่นเองนะฮะ map นี้ก็ผมไปเห็นในเว็บมานะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่ามีใครในไทยเล่นไปบ้างแล้วหรือยังนะฮะแต่ผมก็ มาเล่นอันนี้เลยละกันนะฮะ อันนี้ก็มีกฎอยู่นะฮะมีกฎให้อ่านอยู่ ห้ามโกงต่างๆโอเค ห้ามเล่นใน multi ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว จะมีบาง <laughs> คำที่ผม โง่ๆอยู่บ้างนะฮะ ห้ามหยิบ อะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ทุบThe other โอเค มีต่อไหม Render distance 12 โหมดระดับ โอเคไม่มีปัญหา game mode 2ครับผม Guide Square อะไรวะ ครับอุ้ย อันนี้ผมปรับตามปกติแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีผลอยู่แล้ว โอเคนะฮะแมป ห้ามกดปุ่มนะฮะ เอ้ยเอา ค้างกระตุก โอเค กด start กันเลยดีกว่าครับฟึบ กดเด Flip the lever เอา ปุ่มหาย วุบ ทางออก Staff room เดี๋ยวผมปิดเพลงดีกว่ามันไม่เข้ายังไงไม่รู้ โอเค Elemental Library พวกหนังสือท่านะอันนี้ Basement คืออะไรวะ Start Job เริ่มงาน Plant Exhibition Historic Room เหมือนเรามาอยู่สักที่ที่หนึ่งนะฮะแล้วอันนี้ทางออก คือเราต้องออกทางนี้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเขามีบันได บันไดขึ้นไม่ได้ เตือนอันตราย อันตราย ห้ามกดปุ่มนี้ มีเหลือทางเดียวนะฮะเหลือปุ่มเดียวให้กดก็คือปุ่มนี้นะฮะโอเค Welcome back ขอต้อนรับกลับมา เราเจอกันอีกแล้ว ขอต้อนรับคุณ next job ฉันรู้ว่าทำไมคุณไม่สามารถกดปุ่มได้ บอกฉันสิอ๋ออันนี้เรานะครับ ไม่เรามันพูดนะไม่ ตอนนี้ the formal staff ฉันบอกว่าพวกเขามีบางอย่างมีอะไรใหม่ๆ We hire เราจ้าง the new guy นะฮะ the new guy อ่ะ new guy นะฮะ ใครมาเปลี่ยน change meet the อ๋อ ไอเนี่ย จ้างไอนี่มา แล้วก็ให้ แล้วก็บอก he is a bit shy shy แปลว่าอะไรวะ เขาอายนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่ม start tour อ๋อ เหมือนเป็นทัวร์หรือเปล่าวะ Make sure you keep up มันไม่ให้เราออกไปนะฮะ Go to the elemental library nothing special here ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ Let's go to the อันนี้ room don't worry I wait for you เขาบอกให้เรามาห้องนี้ก่อนนะฮะ เฮ้ย ตอนแรกมันไม่มีpressure plate ไม่ใช่เหรอ Hello มีใครอยู่ในนี้ไหม Hello bro Hello อันนี้อะไรวะเนี่ย เขาบอกให้เราไป อันนั้นนะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ อ๋อ ไม่มีอะไรพิเศษก็เลยมาห้องนี้ พอห้องนี้มี อ๋อ This is where we keep lot of artifact. Make sure you visit. Now go to the staff room. เอ้า อันนี้คืออะไรเนี่ย First kill keeper First my card อ๋อ First clock นาฬิกาแรก แล้วไม่แต่ผมงง First kill keeper คืออะไรวะ ฆ่า keeper ครั้งแรก ตอนมันบอกให้เราไปห้องไหนนะ Staff room โอเค Staff room อยู่นี่ไอ้นายมันดูน่ากลัวอย่างวะ This is where we keep the staff อันนี้อ่านไม่ออก AS เป็นครั้งคราว staff เหมือนจะมาที่นี่ Nice, right? Now go the storage. The entrance is in the library. มี key อยู่ในนี้ roof key กล่องอื่นมีไหม Roof key แปลว่าอะไรเอ่ย ห้องใต้ อ๋อ ประตูห้องใต้หลังคาครับ เขาบอกให้เราไปไหนก่อนนะ Into the น่าจะเป็นอันเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ว โอเค เราต้องเดินตามเรื่องนะฮะ โอเค ห้องใต้หลังคา ใช่เหรอ ผมมาถูกไหมเนี่ย อันนี้ไปอีกห้องหนึ่ง อันนี้ไปที่ไหนสักแห่ง ผม เขาบอกว่าอะไรวะ This where we keep เราเก็บไว้ในห้อง staff เป็นครั้งคราวที่จะหามัน ตอนนี้ go to the storage storage แปลว่าที่จัดเก็บ โอ้โห โทษทีนะสำหรับภาษาอังกฤษ แปลสดเลย ทางเข้า into the library library มีอันเดียวอะงั้นอันนี้ใช่ไหม โอ้ นี่ไง เจอละโอ้ you know this pen ที่นี่ เอ้ย มีนาฬิกา ที่นี่มี พวกเรา prepare อะไรวะ จำไม่ได้ prepare เดี๋ยววะ พวกเราจัดเตรียม the X นะฮะ เราจะได้รู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเลย ได้จัดนิทรรศการที่นี่ และตอนนี้ไอ้นิทรรศการเนี่ย เรากำลังรอคนอยู่ Good luck getting ในกล่องไม่มีอะไร โอ้ มี life leaf คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร คือไม่มีอะไรใช่ไหมในนั้น โอเค storage อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วตอนนี้คือเราต้อง life ชีวิตออกอะใบไม้ แล้วถ้าเติม life ใบชีวิต ใบไม้ชีวิต คือต้อง คือยังไงวะผมงง คืออะไรยังไง อันนี้ ไอคีย์ตรงนี้ถูกแล้วแหละ เพราะว่ามันเขียนว่า roof ใช่ไหม เอาวางไปแล้วด้วย เนี่ย พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือเปล่า น่าจะมีแต่ตรงนี้ โอ้ great you found the life leaf ใบไม้ชีวิต อะไรสักอย่างนะครับ ทุกๆคืนที่นี่จะมีนิทรรศการมา โอเค that's good luck luck guarding that button guarding that button มีปุ่มอยู่ในนี้แหละฮะ โอเคเอ้ยมันมีให้กระโดดอย่างนี้อ๋อนั่นอ๋อตรงนู้นมีทาง Please don't use the vent ห้ามใช้ท่อใช่ไหมเว้นผมถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าท่อช่องเอาช่องระบายอากาศ ห้ามใช้ช่องระบายอากาศนี้เอา เวแล้ว เวแล้วไงแล้วไงต่อ แล้วไงต่อครับผม เขาบอกว่าอะไรอะ Good luck guarding guarding แปลว่าอะไรฮะแปลว่าเฝ้านั่นแหละ That is มันเฝ้าอยู่มันเฝ้า That is what the คืออะไรคือเราต้องไปบนนี้อ่ะ พอเราขึ้นมาแล้วอะ <laughs> มันจะมีปุ่มหรือเปล่า Don't touch คืออะไรนะผมงง ผมคิดแป๊บหนึ่ง คืออะไรเขาจะสื่อว่าอะไร หรือในนี้มีปุ่ม ในนี้ก็ไม่มีนะฮะ อ๋อมันน่ากลัวดีนะ <laughs> คงจะไม่มีผีโผล่นะ อันนี้ basement ไม่น่าใช่ Hero Hydraulic คืออะไรวะผมงง คือตรงนี้มีปุ่มอ่ะ โอ้เอา Where behind that button อะไรวะ อ๋อ เราพูด What's behind that door อะไรอยู่ข้างหลังอ๋อไม่มีอะไรหรอกสำหรับคุณเนี่ย ทำไมคุณไม่ลองถาม hit system ไฮไม่ใช่ hit high system แปลว่าคำใบ้ system เอา แล้วคำใบ้มันอยู่ไหนล่ะ อะไรอยู่หลังประตู แล้ว high system มันอยู่ไหน What where when why ครับผม โอ้ย High system why don't you ask the why high system แล้ว high system มันอยู่ไหนอะ อยู่ในนี้ ห้ามกดปุ่มอะไรทั้งสิ้น หรือว่าอยู่บนนี้ไหม High system อ้าว เวน ไม่ใช่ High System อยู่ไหนเอ่ย ช่องระบายอากาศนี้ก็ไม่ใช่ Why you don't ask High System อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ Minecraft รางอันแรกของโลกอะ โอ้ มีเสียงด้วย <laughs> แป๊บหนึ่งผมงงกับไฮ โอ้ มันยากว่ะ มันยากหรือผมโง่ภาษาอังกฤษวะ ไม่นะผมก็ไม่ได้แปลแย่ขนาดนั้นนะ เขาบอกว่าให้เราไปหา ไม่ไปรอไปถาม The High System ไม่แล้ว High System อยู่ไหน Where you bro เนี่ยผมพยายามเดินไปทุกทางแล้วเนี่ย หรือว่าอยู่ไอ้ห้องมืดๆนั่นวะ ที่น่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะ เอ้า โอ้โห ใครมันจะไปรู้คุณ มันอยู่ตรงนี้ โอ้ย เท่ดีว่ะ ขอต้อนรับอีกรอบ In your provide po po ปะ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  เฮ้ย ช่างมันนะฮะ โอเค ก่อนหน้านี้งานของคุณ had the อ๋อ ทำลาย นาฬิกาน้ำแข็งเหรอฮะ Here something อันนี้บางอย่างที่เหมือนกัน that a force field ไอเอา force field มันไม่มีคำแปล อยู่ใน force field on some place to live the ในพิพิธภัณฑ์ you must destroy them เอาเราไปทำลายมันเหรอวะ Here อุปกรณ์นี่ now go find them ไปหามัน ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับ field สนามอะ สนามรบอย่างเงี้ย battlefield อย่างเงี้ยเหรอ field มันแปลว่าสนามฮะ they have a purpose แปลทุกคำเลยมั้งเนี่ย พวกเขามีจุดประสงค์ นะครับ กับ ช่างมันเถอะ แล้วเราก็ถามต่อ what about that lock the lock door อะไรอยู่หลัง the hiding ประตูซ่อนอยู่ you should คุณไม่ควรจะมา คำมันเป็นความลับ มีความลับเยี่ยม ถึงเวลาฉันต้องทำบางอย่าง กับ clockwork นาฬิกาเหรอ clock I sure kill the time <laughs> เราจะฆ่าเวลานะฮะ ใช่ไหม อันนี้ทีนี้เราต้องมาตรงนี้หรือเปล่า You should use to use me คุณจะใช้ฉัน crush อ๋อ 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 มันบอกว่าเรา เคยทำลายน้ำแข็ง น่าจะเป็น น่าจะเป็นอันนี้ อ้าว แม่งไม่ใช่วะ Frozen ไม่ประเด็นคือผมโง่ภาษาอังกฤษ <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ สีทองน่าจะเป็นอันนี้เลยมั้ง สีทอง อ้าว อ๋อ นี่ไง เอาอันนี้นะ อันนี้นาฬิกาเหรอ อุ้ย Night one complete คืนแรกสำเร็จ You live ออก เฮ้ย เรามีมาล่อครับ แล้วไงต่อ เอ้ย ตรงนี้มันหายอะ เฮ้ย มันหายหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้ว อ้าว นี่มัน beacon block นี่คุณ ไม่ใช่เบคอน beacon block อันนี้ก็ทุบไม่ได้นะฮะ อ้าว อันนี้คือจบแล้วเหรอ ยังเนี่ย อันนี้ยังเปิดไม่ได้เลย เฮ้ย เราต้องไปประตูนะฮะ ประตู มีความลับกำลังรอเราอยู่ อ้าว จบแล้วเหรอ ไม่สิ มันยังไม่จบ เดี๋ยวมันจบง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเอามาทำไมเนี่ย เอมเมอรัล อ้าว เฮ้ย มีทางออก อันนี้แปลว่าอะไรวะ โอ้โห แม่ง <laughs> เต็มหน้าจอเลย Pitch Potion P O S S Position การครอบครอง เฮ้ย เหมือนเราออกมาจากหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะฮะ Hey mate เฮ้ยเพื่อน check out my shop for มันเขาพิมพ์ตกไปตัวหนึ่งหรือเปล่านะ Check out my shop shop กดของที่นี่ put the right number อ๋อ ตามจำนวน ห้ามโกงนะฮะ เลเวล2 โอ้โห มันไกลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย Jukebox มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้เลเวล2ใช่ไหม มี3เลเวล มี crafting table มี chest furnace คือผมจะเอาไปทำไมวะ คืออะไรเนี่ย คือมาแค่นี้งาน อันนี้คืองานของเราใช่ไหมเนี่ย อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ เผื่อมีเพชรซ่อนอยู่นะฮะในบ้านหลังนี้ มันดูเงียบ มันดูเงียบเงียบ เฮ้ย อันนั้น อ๋อ ธง ผมงงอยู่คืออะไร อันนี้อะไรเอ่ย นอนไม่ได้ มี enchant book ซึ่งเราไม่สามารถทำได้เพราะเราไม่มีเลเวล อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห มันดูน่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวจุง Home Sweet Your game mode has survival กฎของบ้าน ทุกๆอย่างไม่สามารถทำลายได้ เอ้ย ห้ามทำลาย อ๋อ คือให้เรามาตกแต่งบ้านเหรอ ฮะ ผมงง เขาบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดทำลายบ้านใช่ไหม กลายเป็นเอาเป็น Adventure Map อ๋อ มันคือเหมือนซื้อของมาตกแต่งบ้านใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้น โอเค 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 ได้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  โอ้ย แปลกดีนะ มันซื้อได้อย่างละอันใช่ไหม ถ้าผมเดาไม่ผิด คืออะไรใส่ไป3อันนะ เฮ้ย อ๋อ Plant painting ใส่มา4เหลือ เชด โอ้ อ๋อ มันต้องใส่ให้เป็นจำนวน เฟอร์นันต์ 5 อัน <laughs> มันดูเหมือน มันดูแปลกประหลาดดีอะ จุกบ็อกซ์ เอา มีอะไรที่เป็น9อันไหม คาร์เพตไม่เอา Painting Paint table อะไรวะ อันนี้คืออะไรอะ เตียงนอนเราเอาแล้ว เอาภาพแล้วกัน เหลือ6อัน จุกบ็อกซ์แล้ว อ้าว ไม่ได้ จุกบ็อกซ์ไม่ได้ ไม่ได้แล้วอะ โอเค เดี๋ยวเอาไปวางบ้านก่อนนะฮะ วางไปก่อน เฟอร์นันก็วางอย่างนี้ คือเราต้องใช้ให้หมดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม กดคือใช้ให้หมด โอเคได้ ไม่เอาครับเพจ นี่ไง painting อ้าว เอาแล้วแต่ไม่เข้าตัว crafting table เอาแล้ว furnace เอาแล้ว เอาอันนี้แล้วกัน one emerald put one carpet แล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหน อันนี้อะไรนะ โอ้โห4อัน คุ้มมากครับผม คืออะไร คืออะไรไม่แต่ตอนนี้ผมงง มันเหลือแค่เนี้ย เดี๋ยวนึง คือเราต้องใช้ให้หมดใช่ไหม โอ้ย ทำไมมันดูมึนๆอย่างวะ ติดตรงนี้เลยแล้วกัน อันนี้ก็กระจก ทุบแล้วมันจะหายไหมไม่หาย โอเค คือเหมือนมันจบแค่นี้แล้วเหรอมั้งเนี่ยงานของเรา ทำงานบอททอนนี้เสร็จ แล้วมันกลับเข้าไปได้ไหมกลับเข้าไปได้ด้วยอุ๊ย เฮ้ย โอ้มีการพัฒนาขึ้นนะผม อ้าว